เริ่มแล้วนะคะงานอาโหร่ยอีหลี รวมร้านดังกว่า 70 ร้านทั่วประเทศที่อุดรธานี
ชุมพรมาแล้วจ้า
ปลาร้าทอดปลาส้มทอดกระบุ๋มทีโพมาแล้วจ้า
ครับหมูย่างเมืองตรังของแท้ต้องตัวลายเนื้อฉ่ำๆหนังกรอบ
โคตร
กุยช่ายมหานครนะไส้แน่นแป้งบางเลยครับ มีทั้งหมด 3 ไส้นะครับไส้กุยช่ายหน่อไม้แล้วก็เผือก
อร่อยต้นตำรับของคุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะน้ำซอสสำเร็จรูปไข่แก่ก็ร่อยแรงมาชิมกันได้นะคะ
ร่อยจังหู้
ปูแม่ทองปอนจ้า
เก็บเห็ดหอมได้ก่อนนะครับเจ้าแรกยังเรียกไม่อมน้ำมันของแท้ต้องหูแดง
กรอบอร่อย
ไข่ปิ้งลุงใจมี 6 ระดับความสุกปิ้งกันสดใหม่พร้อมเครื่องปรุงให้นั่งกินกันตรงนี้เลยนี่เลยยำเส้นเล็กเจ้าดังเชฟเบิร์ดเขาเนี่ยนุ่มหนึบมาก
หมูกรอบอะกรอบมากโคตรแซ่บ
นี่เลยซาลาเปาจี่มีหลายไส้นำไปจี่บนกระทะร้อนๆแนะนำให้มากินที่หน้าร้านนะ บอกเลยแป้งนุ่มอร่อยขนมโอบันยากิก็มีหลายไส้นะนี่ตัวใหม่ช็อกโกแลตแล้วก็มีฟรีคอนเสิร์ตแซกชุมแพจักรบุ๋นเชิญยิ้มแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ร้าน
ดังอื่นๆเนี่ยก็มากันอีกเยอะมากเลยนะทุกคนคนลุมก็มาอาโหร่ยอีหลีก็อยู่ที่ชั้น1เซ็นทรัลอุดรแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะทุกคนเครื่องดื่มของหวานของกินก็มากันเยอะไปลุยกันโลดท้องแตกแน่นอนอร่อย